ครับกูรูเอมมี่ Channel นะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยจากตอนนี้ขาล่องขึ้นกรุงเทพอาจจะไม่รู้สึกหิวข้าวกลางวันแน่นอนที่สุดเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์นอกจากมะขามหวานมีอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เป็นโอท็อปของจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นก็คือไก่ย่างวิเชียรบุรีอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ไก่ย่างเนี่ยมีหลายร้าน บางคนก็จะต้องร้านท็อปฮิตเปิด Google มาก็จะเจอ search ต้องร้านนิวนั่นนิวนี่ร้านนั่นร้านนี่เยอะแยะไปหมด เอาเป็นว่า ร้านเนี้ยถามว่าทำไมโดนใจเราเราเคยมาทานแล้วนะเพราะว่า สมัยก่อนอ่ะเราด้วยความที่ว่าเราขับรถแล้วเราขับเร็วไงเราเหยียบแล้วเราก็เจอร้านเนี้ยร้านสุดท้าย เราก็เลยคิดว่าเหมือนกันแหละไก่ย่างแต่ร้านนี้เนี่ยไก่ย่างร้านนี้เนี่ยเขาชื่อไก่ย่างศิราณี ไม่ใช่ไก่ย่างที่แบบว่าต้องมานั่งรับฟังความทุกข์เป็นศิราณีนะไม่ใช่เป็นไก่ย่างชื่อไก่ย่างร้านพี่ศิราณีไก่ย่างร้านนี้เนี่ยเอกลักษณ์เนี่ย คือหนึ่งไก่ย่างจะเนื้อแน่น ข้อที่สองไก่ย่างเขาจะย่างสุกสุกใหม่ๆเมื่อเวลาคุณมาทานเนี่ยคุณจะเห็นวิเชียรบุรีเขาจะมีไก่ย่างแปะเต็มแผงเลย มันก็จะทำให้รู้สึกว่าไก่ย่างมาโดนควันไหมอย่างงู้นอย่างนี้ไม่สะอาด not clean ไหมแต่ไก่ย่างร้านพี่เขาเนี่ยคือมาปุ๊บเนี่ยจะอยู่บนเตาเลย ย่าง ย่างแล้วเพื่อรอแบบรอลูกค้าว่าจะต้องมาทานมาแล้วเชื่อไหมว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือไก่จะแห้งเนื้อแน่นอร่อยตัวกำลังใหญ่พอดีแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมีไก่ย่างเครื่องในมีตับมีเกินแล้วก็ส้มตำปูหอมมาก มีทั้งใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าเพราะเอกลักษณ์ของเมืองวิเชียรบุรีเนี่ยน้ำปลาร้าเขาจะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนน้ำปลาร้าของคนอีสาน นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยร้านเนี้ย เป็นร้านเพิงเล็กๆเป็นเพิงรีสอร์ทไม่ได้ว่าเป็นร้านอาหารอะไรใหญ่ๆ อยู่ ร้านสุดท้ายขับจากสี่แยกวิเชียรบุรีขึ้นล่องขึ้นมาจะไปสระบุรีเนี่ยร้านพี่ก็จะอยู่นิดเดียวเองเลยสี่แยกมานิดเดียวชิดซ้ายอย่าขับเร็วนะคะจะอยู่ร้านสุดท้ายชื่อร้านไก่ย่างศิลานีจะเป็นไก่ย่างร้านสุดท้ายเลยที่มันไม่สุดท้ายอย่างที่คุณคิดเพราะว่าความอิ่มเนี่ยมันจะบันเทิงคุณไปถึงกรุงเทพเลยเพราะว่า เขาทำใส่ใจเนี่ยก็คือเรื่องไก่ย่าง เพราะว่าที่ชอบเนี่ยก็คือไก่ย่างเขาย่างใหม่ๆอร่อยนะคะแล้วก็คือเขาจะไม่ค่อยแปะวางไว้บนแผงหรอกเพราะว่าเขาจะแบบว่าเอาไว้ให้ลูกค้าเนี่ยรอไว้ทานหรือว่าซื้อกลับบ้านเลยนะคะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเราได้ของสดใหม่ทานแล้วก็กลับบ้าน อย่าลืมนะคะมาเมืองเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็อำเภอวิเชียรบุรีเนี่ยไก่ย่างเป็นโอท็อปของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อันนี้เนี่ยอาจารย์เอมี่ก็ได้รับคำแนะนำมาจากนะคะ ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานพิษณุโลกนะคะผอ.กฤติกานะคะกฤติยานะคะ ก็คือพี่ปุ๊กนะคะ ขออภัยนะครับพี่ปุ๊กอย่าว่าหนูนะ เพราะว่าเป็นคนสวยไงก็เลยหลงจำชื่อแบบว่าอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงพี่ปุ๊กนะคะ เป็นผอ.ปุ๊กเนี่ยเป็นผอ.สำนักงานจังหวัดพิษณุโลกที่ดูแลทั้งจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ดูแลจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ในการเรื่องการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นแล้วผอ.ปุ๊กก็จะแนะนำว่าเพชรบูรณ์มีอะไรน่าทานน่าเที่ยว ไม่แพ้พิษณุโลกเลย เพราะฉะนั้น อาจารย์เอมี่มาแล้ว1โรงแรมสะอาดดีถูก แล้วก็อาหารอร่อยหลาย ๆ อย่าง และที่สำคัญมีที่ไหว้พระไหว้เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก ในแนวเชิงความเชื่อแบบ ธรรมชาติ แล้วก็มีวัฒนธรรม อารยธรรมแอบแฝงนะคะ ที่เก่าแก่โบราณเชื่อถือได้ เพราะว่ามันมีอารยธรรมที่มันมีประวัติมายาวนานมากมีสตอรี่เรื่องราวเพราะฉะนั้นแล้วจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่แพ้จังหวัดอื่นในด้านการท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะททท.สำนักงานจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็ได้ฝากอาจารย์เอมี่ว่าช่วยลงประชาสัมพันธ์ให้คนได้มาเที่ยว จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ในอีกแง่มุมมองหนึ่งในเรื่องสายมูสายบุญสายกินสายเที่ยว อาจารย์เอมี่ก็นะคะ ช่วยพี่ปุ๊กนะสนองนโยบายก็เรียบร้อยอร่อยมากค่ะ คือต้องขอขอบคุณนะคะผอ.นะคะ ที่ช่วยแนะนำอาจารย์เอมี่ได้ทานของอร่อยๆนะคะ ประจำอำเภอวิเชียรบุรีนะคะ ก็อย่าลืมขับรถมาร้านสุดท้ายนะคะ ไก่ย่างศิราณีนะคะ มันเป็นรสชาติที่คุณต้องลองมาแล้วคุณจะติดใจ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมี่ แชลแนลนะครับ